สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วครูได้สั่งงานให้นักเรียนทำเนาะ หวังว่านักเรียนคงทำกันเสร็จแล้วอ่ะวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจ เราจะเรียนเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ วันนี้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ต้องการพลังงานเพื่อไปนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆของการดำรงชีวิต ซึ่งพลังงานเหล่านี้ได้มาจากปฏิกิริยาเคมี ระหว่างอาหารกับแก๊สออกซิเจน ปฏิกิริยาเคมีเนี้ยจึงเป็นกระบวนการสลายสารอาหารเพื่อให้เกิดพลังงานในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เราเรียกว่าการหายใจนะคะ ระบบหายใจก็จะทำหน้าที่นำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อนำไปใช้ในเซลล์ และกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ซึ่งระบบหายใจก็จะมีการหายใจเข้าเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไป แล้วก็หายใจออกนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองนะคะ ส่วนอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบหายใจ อวัยวะที่สำคัญที่เกี่ยวข้องในระบบหายใจก็ได้แก่จมูก ท่อลม ปอด กระดูกซี่โครง กระบังลมนะคะ ซึ่งจมูก ก็จะทางผ่านเข้าออกของอากาศ มีขนทำหน้าที่กรองเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม โพรงจมูกช่วยควบคุมอุณหภูมิและก็ความชื้นของอากาศก่อนเข้าสู่ท่อลมและก็ปอด จากนั้นเข้าสู่ท่อลม ท่อลมก็จะเป็นท่อกลวงที่ประกอบด้วยกระดูกอ่อน รูปเกือกม้าช่วยป้องกันยุบตัวของขณะการหายใจเข้าแล้วก็ออกนะคะ ต่อมาปอด ปอดของเรามีสองข้างเนาะ ประกอบด้วยถุงลมจำนวนมาก ถุงลมเหล่านี้มีผนังบาง มีหลอดเลือดฝอยมาห่อหุ้ม ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ส่วนอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจก็กระดูกซี่โครง ทำหน้าที่ร่วมกับกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครง ในการเปลี่ยนแปลงปริมาตรช่องอกระหว่างหายใจเข้าแล้วก็ออก ต่อมากระบังลม กระบังลมช่วยรั้งปอดลงขณะหายใจเข้า และดันปอดขึ้นขณะหายใจออกค่ะ ต่อมากระบวนการในการหายใจนะคะ มีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือกระบวนการเกี่ยวข้องกับการสูดลมหายใจ ขั้นตอนที่สองก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือด ขั้นตอนที่สามก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเลือดกับเซลล์ในร่างกายนะคะ กระบวนการแรกนะคะ กระบวนการเกี่ยวข้องกับการสูดลมหายใจ การสูดลมหายใจเกิดขึ้นเมื่ออากาศผ่านจมูก เข้าสู่โพรงจมูก ท่อลม ขั้วปอด และเมื่อเข้าสู่ปอด มีการแลกเปลี่ยน แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากปอดสู่บรรยากาศ อันนี้คือกระบวนการเกี่ยวข้องกับการสูดลมหายใจเนาะ อ่ะ ต่อไปกลไกในการหายใจเข้า ในกลไกในการหายใจเข้านะคะ เกิดจากการทำงานร่วมกันของกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครง ขณะที่กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น กระบังลมก็จะเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาตรช่องอกมีมากขึ้น ความดันอากาศลดลง อากาศภายนอกจึงผ่านเข้าสู่ปอด เป็นจังหวะของการหายใจเข้าเนาะต่อมากลไกในการหายใจออก ขณะที่กระดูกซี่โครงเคลื่อนต่ำลง กระบังลมเลื่อนสูงขึ้น ทำให้ปริมาตรของช่องอกลดลง ความดันอากาศภายในช่องอกสูงขึ้น อากาศภายในจึงไหลออกจากช่องอก เป็นการหายใจออกนะ ต่อมากระบวนการที่สอง การแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือดเมื่อเราหายใจเข้าอากาศก็จะผ่านเข้าจมูกท่อลม และเข้าสู่ปอด ที่ปอดจะมีถุงลมเล็กๆ ห้อมล้อมด้วยหลอดเลือดฝอย การแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายของมนุษย์ เกิดขึ้นที่บริเวณถุงลมในปอดกับหลอดเลือดฝอยรอบๆถุงลม และระหว่างหลอดเลือดฝอยกับเนื้อเยื่อโดยแก๊สออกซิเจนจากถุงลมในปอดจะแพร่สู่หลอดเลือดฝอยที่ห้อมล้อมรอบถุงลม เพื่อส่งไปยังหัวใจต่อไป อันนี้เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือดนะคะ ต่อมากระบวนการที่สาม เกี่ยวกับกระบวนการหายใจก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเลือดกับเซลล์ หัวใจก็จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย แก๊สออกซิเจนก็จะแพร่สู่เซลล์ในเนื้อเยื่อต่างๆ ทำให้เซลล์ได้รับแก๊สออกซิเจน จากนั้นก็เกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แพร่สู่หลอดเลือด ไหลเข้าสู่หัวใจ แล้วก็สูบฉีดไปยังหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมในปอดอันนี้เป็นกระบวนการเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเลือดกับเซลล์นะคะ ต่อมาโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ โรคภูมิแพ้เนาะ เกิดจากการหายใจน้ำฝุ่นละอองเข้าสู่ปอดติดต่อกันเป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการจาม ไอ คัดจมูก เจ็บคอนะคะ โรคต่อมา โรคมะเร็งปอด เกิดจากสารเคมีปนเปื้อนจากการสูบบุหรี่ อาการเบื้องต้นก็คือหายใจฝืด ไอเรื้อรัง มีเสมหะและเลือดออก หายใจเหนื่อย เบื่ออาหารเนาะ ส่วนอีกโรคนะคะ ก็คือโรคถุงลมโป่งพอง ส่วนใหญ่เกิดจากการสูบบุหรี่ เนื้อเยื่อในปอดถูกทำลาย ทำให้การแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนลดลงนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็มอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบทดสอบออนไลน์ ควิสสี่เนาะ เรื่องระบบหายใจ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทำแบบทดสอบได้เลย ถ้ามีใครข้องใจหรือมีปัญหาอะไร สามารถสอบถามโทรมาหาเบอร์ครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ